สวัสดีค่ะมื้อนี้มารีวิวอาหารกักตัวนะคะยายพรมาถึงเมืองไทยแล้ว อาหารกักตัวก็คือนี่คืออาหารเที่ยงตามเมนูที่เขาให้เลือก ในไอเซตอาหารที่เราจองพร้อมอาหารนะคะ จองห้องพักพร้อมอาหารยายพรก็เลือกไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำพี่น้องอาหาร <laughs> จะกินแปลกกว่านี้ก็โอ้ย เนี่ยจ้ะ เขามีให้เลือกสามอย่างอ่ะยายพรที่ชอบก็คืออันนี้ละจ้า ของคุณชายเพิ่นกะซุป เต้าหู้นี่ล่ะ เนี่ยจ้ะไก่ย่างก็โอเคอยู่ แต่ว่าส้มตำนี่บ่ค่อยโอเคปานใดมันบ่เผ็ด มันเป็นตำไทย อันนี้ก็เป็นอาหารเย็นค่ะ อาหารเย็นก็เออน่าทานขึ้นมาหน่อย อาหารเย็นก็มีสลัด อาหารเที่ยงก็มีสลัดให้ มีสลัดมีผลไม้ มีขนมกล่องขนมไทยเล็กๆให้ เหมือนกัน แล้วก็นี่ก็คือ ข้าวกับแกงมัสมั่นของยายพร ส่วนของคุณชายเหรอ ของคุณชายก็จะสเต็ก สเต็กหมู สเต็กหมูนะคะห่วยคือเปิดยากแต่พี่น้อง อ่ะ สเต็กหมู นี่ค่ะ สเต็กหมู กับสลัดเหมือนกันคนละเซต เนี่ยจ้ะ ส่วนห้องพักก็โอเคอยู่พี่น้องห้องพักกะ ใหญ่กว่ายายพรว่าใหญ่กว่าอพาร์ตเมนต์อยู่สวีเดนพุ่นเด้ <laughs> เนี่ยห้องพักเรา แบบ deluxe จองห้อง deluxe นะคะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่ หนึ่งเตียง ห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ ห้องน้ำก็ อืม เก่าแล้วก็ ก็ยังโอเคอยู่ดูมัน โรงแรมนี้ก็คงสร้างมานานแล้วเก่าแล้วล่ะจ้ะ ยังสไตล์เก่าอยู่ส้วมเสริมก็เลย แต่ก็โอเคอะจ้ะบ่ได้ถึงกับแบบว่า เก่ามาก ก็โอเคค่ะ เนี่ยจ้ะ มีวิวด้วยนะคะ ห้องเรามองเห็นวิวเครื่องอ่าสนามบินจ้ะ มองเห็นวิวสุวรรณภูมินะคะ นี่ล่ะจ้ะมารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง ถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยล่ะจ้ะขั้นตอนก็บ่ได้ยากเลยพี่น้องตุถ้าเอกสารเราครบ แป๊บเดียวค่ะ แค่ไทยพาสกับใบตรวจโควิด แล้วก็ประกันถ้าเราใช้พาส ต่างประเทศนะคะ ถ้าพาสปอร์ตไทยไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ประกัน แค่นี้พี่น้องง่ายๆใครอยากมาก็ฟ้าวมาเด้อจ้ะโอ้ยบ่ทันละเนาะเพิ่นเปลี่ยนกฎใหม่แล้ว พอดียายพรก็ได้ไทยพาสก่อนก็เลยโอเคจ้า ไปละจ้าสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย